สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมยิ่งนะครับช่องดูพระดีครับวันนี้ช่วงแกะกล่องพระใหม่ครับ พาทุกท่านมาดูเหรียญนี่ครับเจริญพร100 ปีครับเจริญพรหน้ายักษ์หลวงพ่อพัฒน์ครับเหรียญสวยมากนะครับ นี่ฮะรายการนะครับดูรายการก่อน โอ้มีเนื้อเงิน2เหรียญนะฮะนวะ12เหรียญครับนวะ12ครับ แล้วรายการเป็นรายการเพียวๆเยอะนะครับแต่ว่ามีการต่อ9รอบนะต่อ100นะครับต่อกรรมการมีให้ลุ้นเยอะมากมายนะครับ ท่านใดที่อาจจะชอบงานเพียวๆแบบนี้จัดมาฮะเจริญพร100 ปีนะครับ เจริญพรหน้ายักษ์หลวงพ่อพัฒน์นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นวิธีปลุกเสกให้ดูนะครับ แกะเลยนะครับ ด้านในมีอะไรบ้าง นะครับ เหรียญเจริญพรนะครับชื่อดีนะครับนามมงคล นี่ นะครับมันเป็นชุดแถมยกลังนะครับชุดแถมยกลังแถมยกลัง นี่คือรายการลุ้นนะครับโอ้มีใบรายการ2ใบรายการเลยนะครับ อันนี้คือ เนื้อเงิน2เหรียญฮะเนื้อเงินผมว่า ตอนนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินในความรู้สึกผมนะ ไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นนวะสิครับเด็ดกว่าอันนี้คือเนื้อเงินนะครับแยกออกมาให้นะครับเดี๋ยวเราค้ากันเดี๋ยวเราค้านะครับ ที่เหลือก็จะเป็น100เหรียญนะครับรวมกันนะครับ เหรียญจัดว่าสวยสวยแค่ไหน ไปชมเหรียญตัวอย่างดีกว่านะครับมาชมเหรียญตัวอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมแกะเหรียญแถมยกลังให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหนครับ ไปชมครับ มาครับมาดูเหรียญแถมยกลังแล้วกันนะครับหน้ายักษ์เจริญพร100 ปีนะครับ เจ้าคุณพัฒน์อายุ100 ปีวัดทานทหารนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแจกทานนะครับเอ้ยขอไปฮะเป็นเหรียญแถมมาในชุดแจกยกลังนะครับ เหรียญแรกเป็นเหรียญอะไรนะครับ กล่องสวยเชียวนะครับ เหรียญสวยแค่ไหนครับโอ้โห ลูกค้า สวยมากนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงซาตินครับเลขโค้ด93ครับต่อโค้ดศาลาครับด้านบนเจริญพร100 ปี นะด้านล่างพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ หลังยัน หลังยันดวงครับ เมตตามหานิยมครับ สวยไหมครับวัดทานทหาร2564คมเลยฮะ บอกแล้วครับว่าคมมากๆนะ เดี๋ยวไปดู อีกเหรียญครับผม นะครับ ที่2ครับได้มา3เหรียญเนาะจะให้ดูตัวอย่างเลย โอ้โหอันนี้ก็เด็ด <coughs> นะครับทองเหลืองลงยาแดงครับเนื้อทองเหลืองนะครับลงยาแดง เนื้อทองเหลืองลงยาแดงเดี๋ยวว่าโฟกัสก่อน เนื้อทองเหลืองลงยาแดงนะครับ เลขโค้ด27โค้ดศาลานะครับในชุดแจกยกลังนะฮะนี่ทองเหลือง นะครับทองเหลืองทองฝาบาทฟืบ อีกเหรียญหนึ่งครับ อันนี้จะเป็น ชนวนตอก168รอบนะเนื้อชนวนอยากดูเนื้อชนวนเหมือนกันนะครับชนวนมวลสาร นะครับมาดูกันว่าเนื้อชนวนจะสวยแค่ไหนครับปึ๊บ โอ้โห โอ้โหสวย นี่ฮะนี่คือเสน่ห์ของมหาชนวน นะครับ ชนวนนะครับเลขโค้ด48นะครับ ตอก168นะฮะแต่ตอก168ก็คือเลขแห่งความร่ำรวยเนื้อมหาชนวนนะครับสวยมากนี่ ดูนะครับดู สวยจริงนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ เดี๋ยวผมแกะเนื้อมหาชนวนให้ดูแกะเนื้อให้ดูเลยนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวชอบนะครับเพราะว่าเป็น เนื้อรวมมวลสารแล้วก็เข้มขลังดีนะครับเดี๋ยวแกะให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับแกะซีลให้ดูว่าถ้าคือไม่มีซีลเนี่ยเหรียญจริงๆแล้วจะสวยมากนะครับ ดูครับ เห็นไหมฮะตรงหน้าผากตรงอะไรพวกนี้คือเสน่ห์ของ รวมมวลสารมาชนวนนะครับลูกค้านี่ ตอกเลข168รอบนี่คือเป็นเหรียญมาตรฐานนะฮะไซส์มาตรฐานเลย นะครับดูด้านหลังครับเข้มขลังแบบนี้ครับเมตตามหานิยมวัฒนฐาน2564นครสวรรค์นะครับท่านใดสนใจนะครับ เจริญพร100ปีหน้ายักษ์นะครับเหรียญขนาดมาตรฐานเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เจอกันในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวผมจะไปคละแล้วลงเบอร์หน้าไลฟ์เลยนะ แต่เลือกเบอร์ไว้ในใจได้เลยนะครับ เลือกเบอร์ไว้ในใจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมค่าสดหน้าไลฟ์สดนะครับสนใจฮะลุ้นละนะครับ300 บาท นว่า12เหรียญนะครับเนื้อเงินอีก2ครับลุ้นละ300 บาทนะครับ เจอกันในไลฟ์สดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับในไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับ